สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแกะครับผม แกะที่เตรียมขุนไว้ขายครับผม หลายคนถามมาว่ากี่เดือนถึงจะพอขายนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ครับผม อันนี้เป็นแกะพันธุ์มอนิโน่นะครับ กับดัปเปอร์ สองสายพันธุ์ อันนี้แกะมันมีสองรุ่นครับ ผสมกันอยู่นี่ครับ รุ่นแรกก็ได้เนี่ย รุ่นนี้ประมาณ 5-6 เดือนครับ 5 เดือน 6 เดือน รุ่นนี้รุ่นหลังครับผม 4 เดือน 2-3 เดือนก็มีนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่เลย น้ำหนักถ้าเป็นตัวแม่ก็อยู่ประมาณ 55 โลขึ้นไปครับ 60 จับขายครับ อันนี้เป็นฝั่งตัวผู้ ตัวผู้ล้วนๆครับ ตัวผู้นี่น้ำหนักเยอะ 60 เดี๋ยว 60 โลขึ้นไปครับผม จับขาย อายุคราวเดียวกันนี่แหละครับ 5-6 เดือน บางมันมีสองรุ่นนะครับ รุ่นแรก รุ่นก่อนนี้ขายก็ยังไม่หมดครับ สองสายพันธุ์นะครับผม สวยๆ อันนี้ตัวผู้นะครับ ปั๊บ นี่ตัวแม่ครับผม ภาษาบ้านเราก็ตัวแม่ ตัวเมีย ตัวนี้น่ารักนี่ สวยครับ สวย แกะพันธุ์สวยๆ อ้วนๆ ครับผม หัวอาหารก็เป็นอย่างนี้แหละครับ รางให้หัวอาหารเนี่ย ลงใส่ถังไว้ มีข้าวโพดครับผม เขี่ยลงมา เอาให้เขากินครับผม นี่ก็เป็นรางน้ำ ต่อสายยางสายน้ำหยดมา ต่อสายลงมาเป็นรางน้ำครับ บ้านเราก็อยากมีมั้งครับ แบบนี้ครับ ให้เขากิน ง่ายๆ ครับผม สะดวกสบายครับ ไม่ต้องหิ้วมาให้เขานะครับ อ้วนๆ ครับผม ดัปเปอร์ ดัปเปอร์ มาริโน่ นะครับ หลายคนก็ถามมาว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ขายยังไง อันนี้เลี้ยงขุนขายครับ ไม่ได้เลี้ยงปล่อยครับ ให้หัวอาหารอย่างเดียว อาหารก็มีสองอย่างครับ เม็ดข้าวโพด เม็ดข้าวโพดแล้วก็เป็นข้าวบาเล่ครับผม ดูเขาอ้วนทั้งนั้นเลยครับ ดูเด้อ ดูนะ นี่แหละครับผม อยู่ฟาร์มก็มีแค่นี้แหละครับ ขุนไว้ขายครับผม ก็ไม่เยอะครับ ประมาณ 100 ที่ขุนไว้ขายครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มีอะไรก็จะความรู้ดีๆก็จะลงมาให้ดูครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกครับ เพราะว่า งานยุ่งงานครับผม งานเยอะ ก็พยายามจะลงคลิปบ่อยๆครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตัวผู้ครับผม เขาไม่กลัวคุณนะครับเนี่ย หยอกได้หยอกได้เนี่ยน่ารัก ดูดิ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  ดูดิ ดูดูดูสายตาเขา เห็นไหม มา <laughs> น่ารัก ไว้กำลังซุน 3-4 เดือน 5 เดือน นี่แหละครับ แม่พันธุ์ก็แบ่งขายนะครับ อยู่ที่นี่ครับ อีกอย่างก็อยู่ที่นี่ก็อยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ ไม่ได้อยู่เมืองไทยครับผม ฟาร์มอยู่ประเทศอิสราเอลครับ นี่เป็นแม่ตัวแม่อย่างเดียวครับผม รุ่นนี้ก็แบ่งขายครับผมอยู่นี่ครับ แล้วแต่ราคาครับ กิโลเขาขายก็กิโล ละ 25 เชเกลครับผม เงินบ้านเขาครับผม ถ้าเป็นตีเป็นเงินไทยบ้านเราก็กิโลละ 200 กว่าบาทครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าแพงนะครับผม ขายแต่ละครั้งเนี่ยโอ้ได้เงินเยอะครับ ที่นี่ครับผม ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ บ่าวต๋องคนอุดรด้วยนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ